ไม่ได้รถด่วนขบวนสุดท้ายแต่เป็นรถด่วนขบวนเร็วปุ๊บแล้วก็แต่งเลย
ก็ดีสิก็ดีสิก็ดี ก็ดี
เชื่อไหมคะ
ก็หลายหมอก็บอกว่าอาจจะเจอคู่มาตั้งนานแล้วนะ
เสียงเสียงดูเสียงดูเสียงดูน้อยใจ
มันก็ มันก็ จะเจอมันก็เจออะว่าค่ะ
เป็นไงบ้างหลายคนก็ลุ้นอยากให้เราแบบว่าสมหวังเรารู้สึกไงกับกระแสแรงเชียร์ตรงนี้
ทุกคนเห็นอ้ำมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมเขาคงอยากให้อ้ำแบบมีคู่ครองมีแบบคนคุยอะไรอย่างเงี้ย เออแต่มันมีถ้ามันเหนื่อยมันก็ไม่อยู่คนเดียวมันสบายใจนะคือถ้าก้าวข้ามผ่านตอนไม่มีมันอยู่ตอนนี้อยู่แบบมัน happy มากเลยจะหาเรื่องใส่ตัวทำไมเนาะ
เออแต่เพื่อนก็เป็นคนสแกนให้แบบว่ามีคนดิวผ่านเพื่อน
อืมเพื่อนก็ดูให้
แล้วทำไมมันถึงไม่ถึงเราสักทีอ่ะ
นั่นน่ะสิคะ ดูไปแบบสเปคสูงค่ะสเปคเยอะไปหน่อย
แต่เขาบอกว่าถ้าสเปคพี่อ้ำก็คือค่อนข้างยากนิดนึง
อ่า
หมายถึงว่าคนที่จะเข้ามาอย่างเงี้ยแม่มันต้องผ่านหลายด่านใช่
เพื่อนสแกนเยอะอะไร
ซึ่งก็เป็นความจริงเนาะแม่
ก็ใช่อะค่ะเพราะการผิดพลาดของแต่ละคนเราก็จะพอนี้ถ้าเจอคนใหม่เราจะไม่เอาอันนี้นะอันนี้นะเราจะไม่เอาอันนี้นะทูแล้วผ่านสิบคนอ่ะอีกคนเนี้ยดักเลยอ่ะเพราะเรามันไม่เหลืออะไรเลยอ่ะ
อ่า
ค่ะ
แต่ถ้ามาแบบปุ๊บปั๊บแบบว่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วแต่งเลยเรา
ค่ะ หมายถึงอะไร
หมายถึงว่าถ้ามาแบบปุ๊บปั๊บแล้วแบบว่าโอ้การ
ปุ๊บปั๊บ
เออเวลาไม่
ถ้ามันใช่ก็คือใช่ถ้ามันเจอแล้วใช่อ่ะก็คือใช่ เออ
แสดงว่าปีนี้เราก็ออกจากบ้านมากขึ้น
ต้องเริ่มต้นจากการออกจากบ้านก่อน
เออ ถามจริงนะถ้าคนมาจีบ
นี่ถามแต่ผู้ชายเนี่ย
อ่ะ
อ่ะ
ไม่ถามจริงถ้าคนมาจีบเราเขาจะมาจีบเราทางไหน จาก ดี เอ็มหรือว่า
จากที่ผ่านมาอุ้ยไม่มีนะไม่รับสิเอาไม่ได้รับข้อความ
อ้าว
จากเพื่อนของเพื่อน แล้วแม่ก็ไม่เคยมีโอกาสเจอใคร
ตอนนี้มีไหม
ไม่มีนะ
จะไปสีหน้าดู
ไม่มีนะอยู่ไม่มีนะ คือไม่สบายเสียงมันไม่ค่อยดี
อ๋อ อ๋อ
ไม่มีนะ
วาเลนไทน์นี้ก็คือ
ก็อยู่คนเดียวกับเพื่อนเพื่อน
อืม
อืม เขาไม่เชื่ออ้ำเลย
ช่วงวาเลน
อ้ำก็ถ่ายทุกวันว่าอ้ำอยู่บ้านกับหมากับพ่อแม่อ้ำไม่มีอะไรไปไหนเลยจริงๆ
เออ
ถ้าวาเลนไทน์เห็นช่อดอกไม้นี่คือยังไงครับ
เพื่อนซื้อให้
เออ
เพราะเพื่อนชอบส่งมาให้แล้วก็ไม่ลงชื่อแต่อ้ำรู้ว่า
ให้ให้หาเอาเอง
จะเป็นใครบ้างอ้ำรู้ค่ะ
อืม
เอาวันเกิดวันเกิดพี่เอค่ะตัดชุดค่ะ
อย่างปี
ใช่ใช่เพราะเห็นเขาชอบแบบชอบใส่ชุดซ้ำอ่ะเขาเป็นคน
ชุดซ้ำหรอก
เขาเป็นคนใจดีกับคนอื่นแล้วให้ให้คนอื่นทุกๆคนแต่เขาไม่เคยให้อะไรกับตัวเองเลยเขาก็จะประหยัดกับตัวเองเรารู้สึกว่าเอ้ยเราอ่ะ
เออ
ก็อยากให้เขาเงินที่เราไถ่เขามาได้เราก็อยากจะคืนเขาไปบ้างในบางในส่วนนี้ให้เขาได้สวยงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แม่ออกแบบเองด้วยใช่ไหม
ใช่ก็หาแบบในหนังสือแล้วค่ะแล้วก็ให้ช่างที่พี่เอตัดประจำอะค่ะเขาจะรู้ไซส์กัน ก็ตัดให้
พี่เอว่ายังไงบ้าง
พี่พี่เอชอบมากค่ะ
สำหรับพี่เอต้องเป็นชุดแบบไหนในมุมของเราเอง
ให้เหมาะกับขายาวของเขา
คือสรีระผู้ชายกับผู้หญิง
เพราะผมยาวขนาดนั้นนะ
คือมันจะไม่เหมือนกันแบบแบบมันจะต้องเลือกแบบบางทีถ้ามันไปตรงๆสะโพกเขาไม่ได้เพราะเอวกับสะโพกมันจะ
อ่าอ่า
คือผู้ชายกับผู้หญิงมันไม่ผู้หญิงมันจะเป็นอย่างเงี้ยกับอย่างงี้ใช่ไหมคะมันก็จะใส่เป็นบางแบบได้แต่ผู้ชายอ่ะ อย่างพี่เอเขาจะโตตรงๆหน่อยยังเป็นอย่างเงี้ยตรงๆหน่อย
ตรงเลยเหรอตรง
อ่าแต่เวลาเราโละชุดเขาบอกว่าเขาก็ใส่ชุดของน้องอ้ำได้นะ
เขาโม้ข้อนี้อันต้องขอพูดเลยนะอ้ำซื้อไซส์ L
อ่ะ
อ่า
เพราะอ้ำเราเป็นคนมีสะโพกอ้ำก็ซื้อ
อ่า
L แต่ข้างบนหลวมก็จะไปกัดกัดนิดๆหน่อยๆแล้วพอขยายก็ไซส์เขาเนี่ยถามทุกคนในบ้านพี่เอโกหกพี่เออ่ะชอบบอกไซส์เดียวกับอ้ำ
อ่า เขาบอกว่าพอน้องอ้ำโละชุดหรืออะไรเงี้ยพี่เอใส่ได้เกือบทุกชุดพี่เอจองหมด
เขามันโกหก
แต่จัดไปกี่ชุดอะแม่
สิบค่ะ
โอ้โห
ใช่
ไม่คิดเงินเลย
เขาเอาเขามาเยอะแล้วอย่าคิดดีน่าเกลียดค่ะ
react เขาตอนแรกที่เขาได้เห็นเขาเป็นยังไงบ้างครับ
เขาเล่นใหญ่อยู่แล้วว่าเอาก็ไม่รู้เขาดีใจจริงหรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะดีใจจริง
อ๋อ อ๋อสังเกตก่อนว่าว่าดีใจจริงหรือเปล่าเพราะแสดง่ว่ามีโอกาสที่ไม่ดีใจจริงเหรอคะ
ใช คือเขาเป็นคนที่ใครทำอะไรให้เขาก็ดีใจซาบซึ้งอยู่แล้วอะแล้วยิ่งเราทำให้เขาเอาว่าเขาได้ซาบซึ้ง
บังคับใส่ไหมคะ
เพราะเราวันเกิดเขาเราไม่ได้ไปไงคะแล้วก็ไม่เจอกันเลยเพิ่งเจอกันเมื่อวานเองอะไรเงี้ยเขาก็ดีใจค่ะ
บังคับใส่เลยไหมคะ
ให้เขาลองเพราะเผื่ออะไรไม่ได้จะแก้
บังคับใส่ไหมแม่บังคับใส่
เขาใส่อยู่แล้วล่ะค่ะ
โอเคค่ะกินเถอะค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ เนี่ยคุยจนเหงือกแห้งเลยขอกินน้ำดีกว่าคะ
อ่ะขยับมาขยับมา
ปากหุบไม่ได้เลยอ่ะตอนนั้น
ทุกท่านครับในฐานะเราอยู่กันบนเวทีนี้ด้วยความชื่นมื่น
ไฟม่วงป่ะ
ไม่ไม่ม่วงค่ะโอ๊ยได้ได้ค่ะอันนี้เออเนี่ยสวยเออ
นะครับ ผมเองยังไม่ได้ลาเวทีเลยก็เลยอยากจะบอกว่ามีอีกหนึ่งรางวัลที่จะแจกครับอยากลุ้นไหมครับ ผมมีอีกหนึ่งรางวัลนั่นคือ gift voucher จากนัชยาคลินิกนะครับของคุณหมอกุ๊กไก่นะครับเมื่อครู่นี้ขึ้นเวทีไปแล้วคุณหมอจะมอบหนึ่งหมื่นบาทให้สองรางวัล
เอาแบบไม่ช้อน
เปิดด้วยกันเลยดีกว่านัชยาคลินิกจัดไปใครได้
อ่ะพี่ยามพี่ยามกล้องนี้พี่ยาม
แสงม่วงอ่ะ
รับดี ไปเลย
ไอ้เบนถ่ายช้อน
ดูชื่อด้วยนะดูชื่อด้วยนะนี่
อย่าช้อนอย่าช้อน
คุณทิติพัฒน์
สวยสวยสวยยามกล้องนี้หน่อยค่ะ
เอกวราเลิศพงศ์ครับคุณทิติพัฒน์เอกวราเลิศพงศ์นะครับได้ยินเสียงนี้แล้วเตรียมตัวมารับรางวัลเลยนะครับปิดท้ายรางวัลสุดท้ายครับ
ยังไม่ยังไม่ถามกู ไม่รู้พี่ยามพี่ยามพี่ยามกล้องนี้
นัชยาคลินิกอีกหนึ่งหมื่นบาทได้แก่
ยามพี่ยาม พี่ยามกล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้ไม่ช้อนไม่ช้อนอ่ะ
คุณเทพโบราอยู่ไหมจ๊ะนี่นะครับติดต่อทั้งสองรางวัลเลยนะครับวันนี้ผมด้วยความสุขนะครับดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานนี้นะครับได้เห็นมิตรภาพที่ดีของคุณเสถียรและเพื่อนๆนะครับที่มาให้กำลังใจกันเต็มไปหมดเลยอย่าลืมนะครับชีวิตนี้สุขภาพดีเริ่มต้นด้วยการนอนเฮกา
official อ่ะไฟไฟไฟอ่
Sleep เอ ไอ จัดให้นี่คือ World First Generative เอ ไอ Sleep Mattress แรกของโลกนะครับติดตามได้ที่ชั้นห้าเฮกาเซ็นทรัลเวิลด์นะครับผมลาไปก่อนแล้วขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวไปเก็บภาพข้างบนต่อนะคะพี่ยามจะไปนอนโชว์
เปิดไฟให้เขาดิเปิดไฟโทรมีไฟเราต้องเปิดให้เขา
ยูทูบกล้องงานแอลกล้อง official อย่าไปเอารูปลงเลย
ไม่มีไฟขึ้นไม่เป็นไรฮะ
อ่า
ส่งรูปไปนะส่งรูปไปนะเพราะว่าถ่ายรูปไปไม่เคยสวยเลยรูปอั้มน่าเกลียดมาก
อุ้ยแรงมาก เราสวยอยู่แล้ว
อั้มจะคอยดูนะว่าที่ไหนบ้างถ่ายรูปอั้มไม่สวยอ่ะ